สวัสดีครับทุกคนพบกับเซนันกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาส่งมอบกับเจ้ารถคันนี้นะครับ นี่ HyPTEC HT หกสองศูนย์ Premium นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เดินทางค่อนข้างไกลนะครับ ผมบอกเลยว่าไกลที่สุดเลยดีกว่า จากสระบุรีไปที่ตรังสำหรับลูกค้านะครับผมท่านนี้เลย request มานะครับผมลูกค้าในออนไลน์ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่วินที่ไว้วางใจ AION สระบุรีและเซลนันนะครับยังไงไปรับชมกันเลย ถ้าถามว่าทำไมลูกค้าอยากได้รถสีดำแต่ทำไมได้เป็นรถสี Spinel Grey นะครับเหตุผลมีอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับลูกค้าอยากจะได้รถตามกำหนดการจริงๆนะครับ แต่สีในมอเตอร์นะครับ มันหมดจริงๆครับทั่วประเทศเลยแล้วเราขวานหาให้ทุกสีแล้วแต่โทนจริง ๆ ของลูกค้าที่อยากได้ก็คือเป็นโทนสีดำๆสีทึบๆอยู่แล้วครับ แต่ main หลักจริง ๆ ก็คือภายในเป็นสีส้มนะครับผมซึ่งทางเราก็ไม่ปล่อยให้ชักช้าอยู่ใยนะครับ เราก็รีบจัดการให้ลูกค้าเลยนะครับผมต้องบอกว่าโปรไฟล์ลูกค้าท่านนี้นะครับผมเป็นเจ้าของร้านบ้านขนมรักชาติ ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังในตอตอเลย บอกเลยครับว่าสุดจริงๆ
ก็ตอนนี้นะครับรถสไลด์มารับผมเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่ตรังกันนะครับ วันนี้อ่ามาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปตรังกันกับคันนี้นะครับ
ก็ตอนนี้เรามาอยู่ภายในรถกันแล้วนะครับ แล้วก็เราอยู่บนรถสไลด์กันนะผม ก็ครั้งแรกเลยที่นั่งอยู่บนรถสไลด์ไปนะครับ เซลล์ก็อยู่ปทุมธานีให้รถสไลด์มารับนะครับ บอกเลยว่ามันแปลกหูแปลกตาจริงๆ ต้องบอกเลยนะครับผมว่าตั้งแต่ที่ทางพวกเราไปส่งมอบที่นครศรีธรรมราชที่ผ่านมานะครับ ผมก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ บอกเลยว่า AION สระบุรีดังเป็นพลุแตกไปเลยนะครับผม และตอนนี้นะครับ เรากำลังไปที่ตรังกันนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับผมไกลกว่าเดิมอีกตอนนี้มีใครให้ไกลกว่าผมไหมครับผมแล้วเจอกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นช่วงที่ผมต้องทรมานสุดๆไปเลยนะครับ ก็ไม่สามารถไปไหนได้เลยนะครับผมใช้เวลาที่จะต้องอยู่ในรถนะครับ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงกลมๆหรืออาจจะ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงนะครับระยะทางอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่ากิโลนะครับ เนื่องจากว่าทาง AION สระบุรีของเรานะครับ ได้ไปออกบูธที่โรบินสันลพบุรีนะครับ ได้ความสนใจจากลูกค้าที่ลพบุรีกันอย่างล้นหลามเลย ก็เลยได้ไม่มีเวลามาส่งมอบกับทางผมเลยครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ ต้องขอขอบคุณพี่วินจริง ๆ ครับ ก็ในระหว่างการเดินทางนะครับ เราฝนตกหนักจริงครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะมาถึงช่วงกลางดึกเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยมีความจองโรงแรมให้ทางผมด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับที่
Support sales นะครับ
เราก็อยากให้ลูกค้าประทับใจนะครับ ในการให้บริการของเรานะครับ เราก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยครับ เราก็ประทับใจในน้ำใจของลูกค้าด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณจริง ๆ นะครับ
และก็ในที่สุดนะครับเราก็มากับรถสไลด์จนถึงที่หมายแล้วนะครับ แล้วเราก็จอดรถก่อนนะครับ เพื่อเข้าที่พัก แล้วเจอกับลูกค้าตอนเช้านะครับ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เราต้องมาชาร์จไฟก่อนนะครับผม ชาร์จไฟผมเองนะครับ ตอนนี้จะตีหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะครับ ตอนนี้ขอเบรกก่อนนะครับ ก็เจอกันตอนเช้าครับผม
มาต่อกัน อี พี สองเลยนะครับ เริ่มต้นเช้ามานะครับผมลูกค้าพาผมมาที่ร้านเลย ขนมจีบรักชาตินี่เป็นร้านของเขาเลยนะ จัดแล้วนะครับ อืม อร่อยครับ เข้ามาข้างในเราก็จะเจอออเดอร์ของลูกค้านะครับ ที่เขาสั่งไว้เยอะมากๆเลย แล้วก็ได้รับเกียรติให้เยี่ยมชมโรงงานด้วยนะครับ ก็ได้ดูทั้งกระบวนการผลิตอะไรต่างๆเลยครับ แต่ส่วนผสมก็อาจจะไม่ได้ให้ดูนะ เพราะว่าเป็นสูตรเก่าแก่มากกว่า ยี่สิบ ปีเลยเชียวนะ ถ้าที่กรุงเทพเราอาจจะเรียกกะหรี่ปั๊บก็ได้นะครับ หน้าตามันเหมือนกะหรี่ปั๊บนะ แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าขนมจีบนะครับผม แล้วก็เป็นไส้สังขยาด้วย ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆ กินร้อนๆเนี่ยได้ texture ที่แบบโอเคเลยครับ มันกรอบหอมนุ่มลิ้นไปหมดเลยครับ ก็คือละมุนไปหมดเลยถ้าตอนร้อนๆนะ พอเย็นเสร็จปั๊บเนี่ยรสชาติก็จะ feel เหมือนเรากินกะหรี่ปั๊บจริงๆครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการก่อนเอาเข้าอบนะครับ นี่เลย จัดไว้เต็มตู้อย่างนี้นะครับผม เขาเอาเข้าตู้อบอันนี้เลยครับผม พี่บังก็จะยัดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ปิดตู้เพื่อให้ตู้มันอบนะครับ แล้วก็จะออกมาเป็นในส่วนของหน้าตาประมาณนี้ ผมบอกเลยว่าการส่งมอบรถครั้งนี้ของผมนะครับทำให้ผมอิ่มสุดๆไปเลยนะครับผม เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยพามาเยี่ยมชมแล้วนะครับ ก็ยังมีของฝากให้ผมด้วยนะครับ และนี่เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าอยากนำเสนอสุดๆเลย ผมบอกเลยว่าเขาเรียกว่าหมูย่างนะครับ แต่ถ้าที่กรุงเทพเราอาจจะเรียกว่าหมูกรอบก็ได้นะครับ แต่รสชาติไม่เหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเขาหมักได้แบบสุด อืม ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอะ อร่อยและยังไม่พอนะครับ ลูกค้าจัดชุดใหญ่ให้ผมเอานำขึ้นเครื่องกลับบ้านด้วยนะครับผมเอามาแบ่งเพื่อนๆที่โชว์รูมนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าต้อนรับขับสู้ผมดีมากๆเลยครับ รู้สึกเกรงใจยังไงไม่รู้ ลูกค้าก็พาผมมาที่ร้านตัวป่วนนะครับ ก็ร้านนี้นะครับเป็นร้านของเพื่อนของลูกค้าด้วยครับ เมนูแค่ของหวานนะครับสองนาทียังเปิดดูไม่หมดเลยครับ ผมบอกเลยนี่ต้องกรอภาพเร็วๆให้ดูเลยนะแวบๆๆๆชาวเด็กอ้วนต้องชอบแน่ๆครับผม และก็อาหารของร้านเขานะครับ บอกเลยว่าจัดมาเต็มจานล้นๆเลยครับ กินแทบไม่หมดเลยครับเพื่อนๆ แถมรสชาติดีเกินคาดด้วยนะครับ บอกเลยว่าอะไรที่ผมไม่เคยกินเนี่ยผมมาลองที่นี่นะโอ้โห รสชาติมันเจ้มจนสุดๆไปเลย และนี่ครับปลาหมึกหวานนะครับปลาหมึกยำหวานรสชาติดีมากๆเลยครับ เป็นหมึกไข่ด้วย ก็ถ้าลงใต้ไปนะครับ แวะมาร้านตัวป่วนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะส่งมอบรถกันแล้วนะครับ นี่บ้านลูกค้านะครับ มีสัตว์เลี้ยงด้วย น้องหมาเต่าสุกาต้าแล้วก็เจ้าห่านนะครับ น่ารักทุกตัวเลย ต่อมาก็ถึงเวลาที่พี่วินกับพี่หญิงจะมาดูรถของเขาแล้วนะครับ ผมก็บอกเลยว่าอยากให้เขาถูกใจรถคันนี้มากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าก็มีการเปลี่ยนสีกระทันหันนะครับ แต่ยังดีที่ได้รับรถตามกำหนดการนะครับ ก็พาไป test สักหน่อย แต่ feel feel ขับขี่เป็นไงบ้างพี่ ได้อยู่ใช่ไหม ก็ขับง่ายนะครับ ไม่ไม่ไม่เหนื่อยนะ <laughs> ครับผม และผมก็ได้แนะนำวิธีการใช้งานรถอย่างเต็มระบบเรียบร้อยนะครับ ก็จบหลักสูตรเรียบร้อยครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายครับ ได้เวลาโบกมือลาบ๊ายบายกันแล้วนะครับผม ก็ ต้องเดือดร้อนลูกค้าอีกแล้วครับ ให้ลูกค้าพาผมไปที่สนามบินนะครับ และเราก็มาถึงโดยเร็วนะครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสนามบินเท่าไหร่เลยครับ และรอบนี้นะครับก็ได้เวลากลับบ้านโบกมือบ๊ายบายจริงๆแล้วครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลานะครับบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ที่เรามาถึงนี่กันนะครับ สนามบินสวยมากๆเลยครับที่นี่นะฮะเป็นสนามบินนานาชาตินะครับ ก็มาครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้บินกันอีกทีหนึ่งนะฮะและนี่เลยครับ ตั๋วผม
ตอนนี้นะครับ ก็ได้เวลารอเดินทางกลับบ้านครับผม นรินทร์นายบินอีกแล้วนะ <laughs> ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
เป็นสนามบินที่สวยมากเลยอะหลังคาสีฟ้าด้วยเพิ่งสร้างเสร็จ โดยรวมๆนะครับสองคลิปนี้เนี่ย ไม่ได้เหมือนกับการมาส่งมอบรถเลยครับ เหมือนเป็นถ่าย vlog เลย <laughs> แต่ก็บอกเลยครับ ค่อนข้างประทับใจนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าจริงๆครับ ที่ไว้วางใจทาง AION สระบุรี และก็เซลล์นันคนนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนไกลสำหรับผมเลยครับ ขอขอบคุณพี่วินกับพี่หญิงด้วยนะครับ ที่ ให้ความกรุณาดูแลเอ็นดูผมเป็นอย่างดีครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ